นิทานเรื่องการผจญภัยของเจ้าหมูชื่อมุก ในหมู่บ้านเล็กๆ มีเจ้าหมูชื่อมุกมันมีความฝันที่ยิ่งใหญ่อยากไปเที่ยวชิคาโกมุกคิดในใจว่า หากมันกล้าพอมันจะต้องทำได้แน่นอน มุกเริ่มต้นการเดินทางในวันที่สดใส มันพบกับเพื่อนๆช่วยใจดี คอยให้กำลังใจว่าทำไปเถอะมุก มันจะไม่เหงาแน่นอน เดินผ่านป่าเขียวขจีมุกเห็นนกน้อย ชื่อจิ๊บตกลงจากรังมุกรีบ เข้าไปช่วยจิ๊บขอบคุณมุกด้วยเสียงหวาน จุ๊บจุ๊บเป็นของขวัญ เมื่อมุกเดินเข้าเมืองมันเห็นความวุ่นวาย ผู้คนรีบเร่งมุกหยุดหายใจให้ลึกและคิดว่า ทุกอย่างจะต้องดีขึ้นแน่นอน มุกได้พบกับหนุ่มนักร้องชื่อทอม เขาร้องเพลงให้มุกฟังมุกเต้นไปตามจังหวะ และรู้สึกมีความสุขอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ท้องฟ้ามืดลงมุกรู้สึกเหงา มันนั่งอยู่คนเดียวคิดถึงบ้าน เพื่อนเพื่อนมุกเริ่มร้องไห้ แต่มันรู้ว่า มันต้องก้าวต่อไป มุกคิดถึงเพื่อนที่เคยช่วย มันมันเริ่มปลอบใจตัวเองว่า จะทำความดีต่อไป และอาจจะเจอเพื่อนใหม่อีก วันรุ่งขึ้นมุกเริ่มต้นความฝันอีกครั้ง มันตัดสินใจไปช่วยคนที่ต้องการ มันพบเด็กน้อยชื่อบ๊อบ ที่สูญเสียลูกบอล มุกและบ๊อบตามหาลูกบอลจนเจอมุกรู้ว่าความสุขอยู่ที่การช่วยผู้อื่น มันยิ้มให้กับบ๊อบทุกอย่างดูสดใส เมื่อกลับถึงบ้านมุกได้คิดถึงการเดินทางมันมีเพื่อนมากมายที่รักและห่วงใย มันตัดสินใจว่าจะเล่าเรื่องราวของมันให้ทุกคนฟัง มุกรู้ว่าความฝันที่ยิ่งใหญ่มักเริ่มจากการช่วยเหลือผู้อื่น และเพื่อนที่รัก จะทำให้การเดินทางสนุกสนานยิ่งขึ้น และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ ทำความดีจะนำมาซึ่งความสุข